ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับอู่ช่างปิงโมดิฟายนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นกะบะนั่งเสียบมันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแรกของปี 2565 นะครับ ที่ได้เริ่มทำนะครับ นี่สำหรับท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ต่อคิวกันได้นะครับ นี่ก็เริ่มรับงานแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น สีเขียวนะครับ <laughs> สีเขียวเหนียวซับนะครับ <laughs> นี่ครับเป็นรุ่นไม่มีปีกนะครับ ช่วงนี้ก็ ของราคาขึ้นทุกอย่างนะครับ ราคากะบะปลูกมันก็จะไม่นิ่งนะครับ จะ ปรับขึ้นอีกแล้วนะครับ ครับยังไงก็ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันได้นะครับ ก็เป็นคลิป ใหม่ล่าสุดนะครับ ของปี 2565 นะครับ ที่ไม่ได้ทำปีกตัวนี้ก็คือส่วนมากช่วงนี้ ที่ผมไม่ทำปีกก็ เนื่องจาก ปัญหามันจุกจิกนะครับ ส่วนมากคน ชาวไร่ก็ ในไร่ก็จะมีต้นไม้นะครับ แล้วก็ข้อเสียของมันคือคนขับจะไม่ค่อย ระวังนะครับ บางทีมันก็เผลอนะครับ ก็มีชนมีเลี้ยวชนอะไรบ้างนะครับ มันก็จะ เกิดการ ฉีกขาดนะครับ และเหล็กตัวนี้ก็เป็นเหล็กที่ เชื่อมยากนะครับ <laughs> เอาง่ายๆว่ามันเป็นเหล็กที่ ทนกันสนิมนะครับ แล้วก็ เป็นเหล็กที่ ไม่หนาเท่าไหร่นะครับ เพราะผมจะใช้แบบ เครื่องเชื่อมแบบ CO2 นะครับ ในการเชื่อมนะจะเชื่อมเหล็กบางได้นะครับ ทำไมต้องทำเหล็กบางนะครับหนึ่งประหยัดต้นทุนนะครับ แล้วก็จะทำได้ จะให้มันเบานะครับ เบาแล้วก็ เราอาศัยเอาตัวตะแกรงตัวนี้นะครับ <coughs> เป็นตัว ผลักกัน ตัวนี้ผมจะเชื่อมแบบทุกจุดนะครับ นี่ครับ เชื่อมทุกจุดนะครับ ตะแกรงก็เชื่อมทุกจุดนะ นี่ครับเชื่อมทุกจุดนะ เพื่อให้มันยึดเกาะกันได้แข็งแรงที่สุดนะครับ เหตุผลของผมก็ประมาณนี้นะครับ คือที่ทำจากแตกต่างจากเจ้าอื่นก็คือมันเบานะครับ ก็ยก คนเดียวแบบใส่คนเดียวก็ได้สองคนก็ได้นะครับ เคลื่อนย้ายง่ายครับ นี่ครับจุดประสงค์ แล้วก็อีกอย่างครับ ให้เร็วทันใจในการทำแล้วก็ นัดลูกค้ามารับนะครับแต่จะได้เร็วนะขึ้นนะครับ เพราะอีกทำปีกอีก สองข้างก็ อีกหลายตังค์นะครับ 1,500นะครับ ต่างกัน แล้วก็ช้าไปอีกเป็นวันนะครับ นี่ก็ เจ้าของเขามารับแล้วนะครับ <laughs> นี่ก็จ่ายตังค์เรียบร้อยนะครับ เอารถมาใส่แล้วนะครับ <laughs> ตัวแรกแห้งมันครับ เขียวเหนียวซับครับ <laughs> ไอคลิปนี้ก็ฝากไว้ นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีใส่40แรงนะครับ40แรง โอ36เท่ากันนะครับความกว้างก็ประมาณนี้ ออกข้าง ประมาณ ข้างละ15นะครับ15 15 15เป็น30ครับ นี่170ก็ประมาณ140นะครับ ความกว้างของ36แรงนะครับ นี่ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ส่งงานครับผม